กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะจ๊ะเนาะและก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสวรรค์จ้า มื้อนี้สาวแก้วก็สิพาทุกคนเนาะมาย่างเบิ่งในอันหมู่บ้านฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะแบบว่าหมู่บ้านเพิ่นนี่กว้างใหญ่เลยก็สะอาดสะอ้านสวยงามขนาดเนาะจ้ะทุกคนเนาะป่าสาวแก้วก็สิพาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศอันในหมู่บ้านเพิ่นเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้าไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้าอันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านทางฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะแบบว่าบ้านแต่ละหลังเพิ่นนี่สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะถึงว่าสิเป็นบ้านแบบว่าสองชั้นแต่ก็หรูหราเนาะจ้ะทุกคนแบบ ฝั่งไทยเพิ่นนี่คือแบบว่า เรือนเพิ่นนี่งามคักและก็สะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะสวยงามเป็นล็อกไผล็อกมันเลยเนาะจ้า คืออย่างแต่ละหน้าบ้านเพิ่นก็สิมีรถจอดแบบหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเนาะจ้ะเนาะและก็ถังขยะก็คือบ้านละสองถังเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะแบบเพิ่นก็สิมีรถขยะคอยเก็บเนาะจ้ะเนาะอาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือหมู่บ้านอยู่ฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นรักษาความสะอาดแล้วก็มีอันระเบียบวินัยในการอันใช้รถใช้ถนนอีกเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างรถเพิ่นนั่นก็จอดแบบว่าหน้าเรือนไผหน้าเรือนมันเนาะจ้ะเนาะแบบว่ามีสองคันก็เข้าจอดอยู่ในเรือนเนาะจ้ะเนาะ แบบประตูเรือนเพิ่นก็แบบว่าเฮ็ดเฮ็ดลวดลายแบบแล้วแต่อันความมักของไผของมันเนาะจ้ะเนาะทุกคน แบบสวยงามนะจ้ะเรือนเพิ่นน่ะเป็นชั้นแบบมีลวดลายแบบ สิบอกว่าเพิ่นออกแบบมาแบบงามอะเนาะจ้ะ คืออย่างหมู่บ้านเพิ่นก็ใหญ่เดะทุกคนเด้อแบบหลายซอยขนาดเนาะจ้ะเนาะ ตามหน้าหน้าแบบหน้าบ้านเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้เนาะจ้ะเนาะต้นไม้แบบ ต้นไม้กินหมากบ่หรือว่าต้นดอกไม้ที่อัน ประดับประดาเนาะจ้ะเนาะแบบต้นหมากม่วงต้นหมากยมเนาะจ้ะเนาะทุกคน แล้วก็กกดอกไม้สีเหลืองๆเอ้ยเพิ่นสิปลูกประดับประดาในเรือนในชานเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วถนนหนทางเพิ่นก็ กว้างใหญ่ขับขี่สะดวกสบายเนาะจ้า เรือนมันก็เบิ่งแหน่กว่ามีแต่หลังใหญ่ๆงามๆเนาะจ้ะเนาะ ข้างหน้าบ้านก็สิเป็นต้นกล้วยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิปลูกต้นกล้วยไว้แบบ ร่มรื่นเนาะจ้ะเนาะสวยงามจ้ะทุกคน เออโอ้ แบบเรือนเพิ่นแต่ละอันที่บอกว่าแต่ละซอยนี่คือแบบเป็นโครงการเพิ่นอะเนาะจ้ะเนาะแบบว่าเรือน สิแบบคล้ายกันเบิดทุกหลังเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็
ไร้ขยะ
เออเพิ่นก็ทาสีแบบ แล้วแต่ไผมักสีใดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิทาเอาเนาะจ้ะเนาะแบบ สวยงามจ้ะอันเรือนเพิ่นน่ะสิว่าในฝั่งไทยน่ะแบบมีลวดมีลายเนาะจ้ะเนาะ
มีสองภาค
อ่าคืออย่างนี่ก็สิเป็นถนนเส้นใหญ่ในหมู่บ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ทางเข้าออก
เออทางเข้าออกแบบว่าเส้นหลักของหมู่บ้านน่ะจ้ะที่ว่าบ่แม่นซอยเนาะจ้ะเนาะเป็นเส้นหลักเนาะจ้าแบบ รถเพิ่นก็ ขับขี่อันสะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะรถก็สิแล่นหลายแหน่เนาะจ้ะเนาะแนวโครงสร้างเพิ่นก็สิคล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะบ้านเพิ่นเนาะจ้า อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ สวยงามขนาดขนาดว่าเป็นอัน โครงการอันหมู่บ้านเพิ่นแบบแถวต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะแบบว่ายัง แบบว่าใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่าหมู่บ้านเพิ่นน่ะแบบยาวแฮงเด้ทุกคนบ่แม่นสาวแก้วเว้าเอาเนาะเนาะเบิ่งแหน่กว่าแนมสุดอันแสงหูแสงตายังบ่สุดเนาะจ้ะเนาะขนาดว่าเป็นเส้นทางหลักของหมู่บ้านฝั่งไทยเพิ่นนี่เนาะจ้าตามข้างทางมันก็สิมีร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะร้านอาหารร้านตามสั่งเนาะจ้ะเนาะคืออันหลายเนาะจ้ะทุกคนนี่ก็สิเป็นร้านอาหารตามสั่งคือทุกจุดนี่คือของฝั่งไทยนี่หากินง่ายเนาะจ้ะเนาะคันได้ว่ามีเงินหาซื้อง่ายจ้ะบ่ว่าสิจุดใดเพิ่นก็มีร้านอาหารร้านนั้นแบบอาหารตามสั่งหากินง่ายๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แบบมีน้ำมีในขายเนาะจ้ะเนาะราคาก็บ่แพงเนาะจ้ะเนาะขนาดว่าในหมู่บ้านเพิ่นสวยงามขนาดเนาะจ้าหมู่บ้านฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะอืมคืออย่างแต่ละซอยเพิ่นก็แบบว่าสิร่มรื่นเนาะพี่น้องแนมไปเบิ่งก็แน่สะอาดสะอ้านเนาะจ้ะคืออย่างเรือนชานเพิ่นก็เป็นแถวแบบคือล็อกแบบเดียวกันเนาะจ้ะเนาะแบบทรงเดียวกันเนาะจ้ะเรือนเพิ่นสะอาดสะอ้านเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งคักๆนะกว่าเนาะสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะร่มรื่นเนาะจ้ะเนาะแบบอากาศก็ดีเนาะจ้าอย่างข้างนี่ก็สิเป็นสวนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะสิเป็นแบบสนามเด็กเล่นเป็นสวนเนาะจ้าเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้หลายชนิดนั่นเนาะอันนี้หมากยมเนาะจ้ะเนาะนี่หมากยมจ้าสวยงามขนาดเนาะต้นคือแบบปลูกไว้หน้าบ้านแล้วคนนิยมเพิ่นว่าเนาะจ้านี่เลยหมากยมเต็มต้นจ้าอันนี้คือสวนข้างบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะมื้อแน่กกหมากพริกหมากหุ่งเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะหลากหลายขนาดเพิ่นน่ะต้นหมอกต้นไม้กินหมากเพิ่นเนาะมะม่วงก็กำลังจ่อดอกเนาะจ้าบอกเลยว่าหนทางเพิ่นนี่ก็หลายเส้นหลายสายขนาดเนาะจ้าขนาดว่าอยู่ในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะยังหลายซอยเนาะจ้ะเนาะทุกคนเพิ่นน่ะซอยเพิ่นแต่ละจุดนี่สิคล้ายๆกันเลยเนาะจ้าแบบสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะโล่งในหูในตาเนาะจ้ะเนาะบ้านบ้านเพิ่นก็แบบว่าสวยงามเลยเนาะสะอาดลวดลายของเพิ่นเนาะจ้ะบอกเลยว่าแต่ละจุดของหมู่บ้านเพิ่นนี่แบบสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็มีวางถิ่มขี้เหงื่อให้เนาะจ้ะเนาะแต่ละบ้านแต่ละทางเลยเนาะเบิ่งแน่กว่าสะอาดอีหลีเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเบิ่งแล้วแบบโล่งในหูในตาเนาะจ้าหมู่บ้านฝั่งไทยเพิ่นจึงมาเฮ็ดดีเฮ็ดงามแท้เนาะจ้าคือแบบว่าในหมู่บ้านฝั่งไทยเพิ่นนี่คืออันสะดวกสบายอีกอย่างเนาะทุกคนเนาะแบบว่าแต่ละซอยนี่คือเพิ่นสิบอกซอยไว้เลยเนาะจ้ะเนาะว่าอันนี้สิเป็นซอยซอยหนึ่งซอยสองแล้วแต่อันของแต่ละหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะหรือว่าสิว่า บี หนึ่ง บี สองเนาะจ้ะเนาะคืออย่างอันหมู่บ้านนี่ก็เพิ่นก็สิมีซอย บี หนึ่งก็คือสิเป็นของอันฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะซอยเข้าไปข้างในเนาะจ้าอันสิเป็นของฝั่งอันซ้ายมือก็สิเป็นแบบ บี หนึ่งเนาะจ้าแบบว่าเพิ่นก็สิเป็นยาวเข้าไปทางซอยอันทางซ้ายมือจ้า บี หนึ่งคืออย่างฝั่งนี้ก็สิเป็น บี สอง เพิ่นก็สิบอกแบบแต่ละซอยแต่ละซอยไปเนาะจ้ะเนาะจนว่าสุดซอยพู้นเลยเนาะจ้ะเนาะคืออันหมู่บ้านฝั่งไทยนี่เพิ่นสิแบบเขียนไว้แบบละเอียดขนาดเนาะจ้า แล้วก็คืออย่างอันตามเสาไฟเพิ่นน่ะทุกคน ตามเสาไฟฟ้าเพิ่นน่ะสิว่าซะ เพิ่นก็สิมีกล้องวงจรปิดแบบแต่ละจุดแต่ละจุดของแบบว่า แต่ละซอยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแบบว่าเพิ่นก็ตั้งกล้องแบบว่าตั้งกล้องหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะผู้เขาแต่ละจุดเลยคือว่ามีทุกจุดเนาะจ้ะเนาะของหมู่บ้านเพิ่นน่ะเพื่อความมันปลอดภัยให้ลูกบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คืออย่างอันถังขยอกถังขยะเพิ่นนี่เพิ่นก็แบบว่า แบบว่าประทับใจแรงคือศาลาตรงนี้เนาะจ้ะเนาะแบบว่าเพิ่นก็มีถังขยะแต่ละอันแต่ละเรือนแบบซั้นแต่ละเรือนเพิ่นนี่คือแบบเรือนละถังสองถังไปเลยเนาะแบบว่าบ่ให้ถิ้มแบบว่าสิว่าได้บ่ให้ถิ้มนำกันน่ะทุกคนแบบว่าเรือนไผเรือนมันไปเลยเนาะจ้ะเนาะแบบเพิ่นก็บ่คืออย่างอยู่ฝั่งไทยนี่ดีเพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าสิมาถิ้มเดะเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ถิ้มแบบเรือนไผเรือนมันไปเลยเนาะจ้า แบบสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะแต่ละจุดของเพิ่นเนาะจ้า สุดซอยแบบสุดสายตาไปเลยนี่คือแบบถังขยะเพิ่นนี่คือสิอยู่หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันไปเลยเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างรถรางเพิ่นก็จอดเป็นระเบียบวินัยเนาะทุกคนเนาะแบบว่าด้านซ้ายด้านขวาคือหน้าเรือนไผหน้าเรือนมันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิแบบว่าอยู่อันประเทศไทยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะในหมู่บ้านเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิมีที่วางจอดรถอันของเพิ่นแบบว่าเป็นของส่วนตัวเลยเนาะจ้ะเนาะในหมู่บ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะคืออย่างอันข้างเรือนข้างซานเพิ่นก็ อืมบอกว่าเรือนเพิ่นนี่มีแต่หลังงามๆแบบหรูหราเนาะเนาะทุกคนเนาะคันแนวว่าอยู่เรือนอันสาวแก้วอยู่ฝั่งลาวนี่สิเป็นส่วนหลายยังสิเป็นเรือนแบบเก่าอยู่เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะสิเป็นเรือนแบบเป็นหลังเป็นหลังไปเนาะจ้ะเนาะแบบยังแบบว่า ยังบ่ค่อยมีปูนมีอิฐปานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ก็บ่ค่อยงามเท่าฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแบบลวดลายแบบว่า ตามมีตามเกิดในบ้านเราเนาะจ้ะเนาะบ่คือฝั่งไทยเพิ่นสิมีแบบนักออกแบบเนาะจ้ะเนาะนักออกแบบเพิ่นว่าเออแบบว่าเพิ่นสิมีอันแบบว่าคือเพิ่นเอิ้นหยังว่าสถาปนิกบ่อันหยังสาวแก้วก็บ่รู้นะแบบว่าเพิ่นสิมีสถาปนิกนักออกแบบเลยเพิ่นสิแบบว่าเอาแบบทรงนั้นทรงนี้เนาะจ้ะเนาะแบบว่าสวยงามเนาะจ้ะเนาะฝั่งไทยเพิ่นน่ะ คืออย่างลวดลายทรงเรือนทรงชานก็สิแบบเดียวกันเบิดเนาะจ้ะเนาะคืออย่างอันกระเบื้องก็คือสีเดียวกันเลยเนาะจ้ะนั่นแหละแต่ว่าอันสีเรือนเพิ่นมักสีใดเพิ่นก็สิมาทาเอาใหม่เนาะจ้า แบบว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นก็คือแบบถามผู้เพิ่นอยู่เฮิงเลยเพิ่นว่าสร้างมาแต่เฮิงแล้วเนาะจ้ะแล้วเพิ่นว่าแบบว่ากว้างใหญ่ขนาดเลยหมู่บ้านนี่คือย่างบ่สุดเลยเนาะจ้ะเนาะสิมีออกไปทางอันนอกพู้นอีกแบบว่า คือกว้างใหญ่น่ะเนาะจ้า คือแบบแต่ละซอยของเพิ่นก็แบบบ่แตกต่างกันเลยนะจ้ะเนาะอันหลังคาก็สิคือกันแบบทรงเซ็งนี่คือกันเบิดเนาะจ้ะเนาะแทบแยกบ่ออกเลยว่าอันซอยใดเป็นซอยใดเนาะจ้ะเนาะคันแนวบ่เคยมานี่ถือว่าหลงเนาะจ้า สิเข้าซอยใดก็สะอาดสะอ้านเนาะจ้ะทุกคนแบบบ่มีขี้เหงื่อเลยเบิ่งแหน่เพิ่นก็มีถังขยะวางอันหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเลยจ้ะเนาะ มีอันบางทีก็บ้านสองถัง บางทีก็บ้านละถังเนาะจ้า สะอาดสะอ้านคักเนาะจ้ะเนาะ นี่คือหมู่บ้านในฝั่งไทยเนาะ ขนาดว่าในต่างจังหวัดนี่ยังส่ำนี้เนาะ คันแนวว่าอยู่ในใจเมืองกรุงเทพฯนี่แฮ่งสิกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขนาดว่าต่างจังหวัดสำหรับสาวลาวนี่ถือว่า โอ้ หมู่บ้านคนรวยพู้นแหละเนาะจ้ะเนาะ มีเงินมีคำได้จั่งว่าซื้อเฮือนได้เป็นหลังเนาะจ้ะเนาะ คันแนวว่าอยู่ฝั่งไทยก็ก็ได้ ทุกคนเบิ่งแหน่กว่า ขนาดว่าในหมู่บ้านเพิ่นแหน่ เพิ่นปลูกกกยานางเพิ่นไว้เนาะจ้ะเนาะ กกยานางเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยองใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นอีกซอยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ คือแบบหลายซอยขนาดเนาะจ้ะเนาะ หมู่บ้านนี่ แล้วก็สิคล้ายๆกันเบิดแต่ละซอยเนาะจ้ะเนาะ ความสะอาดสะอ้านก็คือเก่าเนาะจ้า ตามหน้าบ้านหน้าซองเพิ่นก็ปลูกต้นไม้กินหมากเนาะ หมากหุ่งเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ หลากหลายเนาะจ้า บอกว่าถนนเพิ่นนี่กว้างเนาะทุกคนเนาะ ขะเยินว่าสิอยู่ในแบบในซอย ในซอยหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจอดรถสองข้างแล้วก็ยังแบบ รถก็ยังแล่นได้เสยเนาะจ้ะเนาะ จ้า อันนี้ก็สิเป็นอันหมู่บ้านฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้สาวลาวก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ สาวลาวก็พาเลาะเบิ่งอันหมู่บ้านฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะ ในต่างจังหวัดของฝั่งไทยจ้า คันแนวมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเฮ็ดให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย